สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็น bi weekly ความรักกันตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ไพ่ที่เราได้ก็มีไพ่ Ace of Pentacles 3 ถ้วย The Strength 4 ดาบ Wheel of Fortune 5 ถ้วย The Hierophant 7 ถ้วย The Moon แล้วก็ 6 ไม้เท้านะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดตอนนี้เนี่ย คุณถ้าสมมติว่าไม่ได้คุยกับคนเก่าแล้วนะคะ หรือว่าเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์สดๆหมาดๆเลยนะ มีใครบางคนนะคะที่เขาบางทีเหมือนหลุดลอยไปจากชีวิตของคุณไปแล้วอย่างเงี้ย คนคนนี้เขามีความคิดถึงคุณนะ มีความเสียใจ มีความรู้สึกว่าอะไรอาวรณ์กับคุณมากๆเลยอะ เขาคนนี้รู้สึกเสียดาย รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำลงไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเป็นสิ่งที่มันน่าเสียดายที่มันไม่สามารถที่จะทำให้คุณสองคนเนี่ยสามารถไปได้ไกลมากกว่านี้นะคะ มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาอยากที่จะพูดกับคุณ แต่ก็ยังต้องเก็บเอาไว้ในใจ เก็บเอาไว้ อยู่กับตัวเองอะเป็น The Moon นะคะ ไม่สามารถที่จะแสดงออกมาได้นะ บางคนมีความรู้สึกที่ดีๆมากๆให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนคุยของคุณก็ได้นะ ที่คุณเองก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความเข้ากันได้ดี แล้วก็คุณรู้สึกว่าการเจอกันระหว่างคุณสองคนเนี่ย มันเป็นการเจอกันโดยที่มันมี destiny เข้ามานะคะ มี Wheel of Fortune เนาะ เป็นเหมือนโชคชะตา ที่นำพาคุณสองคนเนี่ยให้มารู้จักกันนะคะ ยิ่งรู้จักกัน ยิ่งคุยกัน ยิ่งรู้สึกว่ามัน connect กันนะ มันมีอะไรที่มันเชื่อมโยงระหว่างคุณสองคนมากๆเลย ทางด้าน จิตใต้สำนึกนะคะ จากในด้านของแบบความรู้สึกลึกๆเลย ที่คุณรู้สึกว่ารู้จักกับคนคนนี้มานานนานนานแล้วนะคะ ทำให้คุณเนี่ย ไม่สามารถที่จะ move on ไปจากเขาได้พอสมควรเลยนะ คนคนนี้ คุณเองอะเหมือนกับพร้อมที่จะหันหลังให้กับคนทุกคนที่พร้อมที่จะเข้ามาหาคุณเพื่อคนคนนี้ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย มันเหมือนกับคุณเองก็รู้ว่า มันมองไม่เห็นหนทางระหว่างคุณสองคนนะคะ ดูสิดูจากไพ่เป็น The Moon เนาะ มันมองไม่เห็นหนทางในตอนนี้ แล้วคุณเองก็ยังอยากที่จะมีชีวิตที่ดี ยังอยากที่จะมีความสุขอยู่ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยต้องพยายามตัดใจ ต้องพยายามปล่อยวาง ถามว่ารัก ถามว่าคิดถึงคนคนนี้ไหม คุณคิดถึงคุณรักเขา แต่คุณเองก็ต้องใช้ชีวิตของคุณต่อไป มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยต้องพยายามที่จะเอาชนะอุปสรรค อุปสรรคในที่นี้ก็คือในเรื่องของความคิดถึง ในเรื่องของความรู้สึกว่าอยากเจอคนคนนี้อยากคุยกับคนคนนี้จังเลยอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยดูสิ มันมีความนิ่งมากขึ้น มันมีสติมากขึ้น มันมีการใช้ เขาเรียกว่าเก็บ นะคะ เก็บในเรื่องของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยให้มากขึ้น ไม่ให้มันแสดงออกมา แต่อีกด้านหนึ่ง คนที่เรานึกถึงอ่ะ คนคนนี้กลับกลายเป็นว่าเขาอยู่ในช่วงที่เขามองอะไรก็คิดถึงคุณนะ มีเพื่อนหรือว่ามีเหมือนกลุ่มสังคมที่อาจจะรู้จักคุณด้วย แล้วก็เหมือนกับเขาเองอ่ะก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ ยิ่งทำให้เขาอ่ะรู้สึกว่าคิดถึงคุณมากขึ้นนะคะ เนี่ยดูสิ เขาไม่สามารถ move on ไปจากคุณได้เลยนะ คนคนนี้ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมีคนรักอยู่แล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าบางคนอาจจะไปเจอกับสภาพของการที่เป็นรักสามเศร้าเหมือนกันนะ คือเขาเองอาจจะมีคนรักของเขาอยู่แล้วนะคะ มีคนที่ เป็นคนที่ใครหลายๆคนบอกว่าเหมาะสมกับเขา เป็นคนที่มีการคอมมิตกันนะคะ ไปแล้ว แต่พอมาเจอคุณอะมันกลายเป็นว่า มันมีอย่างที่เราบอกอะมันมีเหมือน connection อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเชื่อมคุณสองคนเอาไว้ แล้วทำให้เขาเองอะก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ แต่เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกมาได้ เขาไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยเขาชอบคุณหรือว่าเขาสนใจในตัวคุณอยู่ เพราะว่ามันจะกลายเป็นเรื่องที่ผิดทันทีเลยนะ บางคนอาจจะอยู่ในสถานะของการที่ มันเป็นสถานะที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ เขาอาจจะมีการ ทำงานอยู่ในตำแหน่งหรือว่าเป็นในที่ทำงานที่คุณสองคนไม่สามารถที่จะคบหากันได้อะคนในที่ทำงานไม่สามารถคบหากันได้อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าไม่เหมาะสมอะไม่เหมาะสมมากๆเลย ถ้าสมมติว่า เขาพูดกับคุณหรือว่ามีการคบกันระหว่างคุณสองคนนะคะ มีหลายเคสเลยนะ เคสแรกคือเขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้ว เคสที่สองคือมันเหมือนกับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ที่ไม่เหมาะสมที่จะเปิดเผยในเรื่องของความรู้สึกเนาะเนี่ยแต่ว่ามันเหมือนกับเขาเองก็ยังได้ยินข่าวนะคะ ยังมีการที่ส่องคุณอยู่ตลอด พยายาม ลองมองหายังอยากที่จะรู้ความเป็นไปของคุณอยู่อ่ะ มันก็ยิ่งทำให้เขาอ่ะยิ่งไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ มันกลายเป็นความ hurt เหมือนกันนะ มันกลายเป็นความเศร้าที่ไม่สามารถ move on ได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้เหมือนกันนะ เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้นะคะ เรารู้สึกว่าบางคนน่ะ ตอนนี้คุณเองก็พยายามที่จะทำงานอย่างหนักนะคะ ในการพิสูจน์ตัวเองนะคะ ว่าเฮ้ยชีวิตของคุณนะสามารถไปได้ดีไปได้ไกลนะคะ คุณพยายามมากๆเลยในการที่ จะปลดปล่อยคนคนนี้ออกไปจากชีวิตของคุณให้ได้ แล้วคุณเองก็พยายามที่จะแบบ shift โฟกัสของคุณอะไปในเรื่องของการงาน การเงิน การหาเงินเข้ามามากกว่าในเรื่องของความรัก ถามว่ารักไหม มีความรู้สึกให้กับคนคนนี้ไหม มีความรู้สึกมากๆ แต่ความรู้สึกอะถ้าสมมติว่า คุณเองพยายามที่จะไม่เจอไม่ไปหาเรื่องอะไรของเขาที่เข้ามาในสมองของคุณอะคุณสามารถปล่อยวางได้นะ ดูจากที่ไพ่นะคะ คุณสามารถปล่อยวางได้และสามารถไปทำอย่างอื่นได้ คุณสามารถไปมีความสุขได้นะคะ ยังสามารถที่จะแบบใช้ชีวิตแบบร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยของคุณพบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้ยินเรื่องของคนคนนี้ หรือว่าคิดถึงคนคนนี้แอบไปส่องคนคนนี้นะคะ มันก็กลายเป็นว่าคุณเองกลับมาวนเวียนอยู่จุดเดิมเลยอะนะคะ จุดที่ไม่สามารถ move on ไปได้ เขาคนนี้ก็เหมือนกัน คุณสองคนมีลักษณะของ action นะคะ การกระทำที่คล้ายๆกันเลยอะคือไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่สามารถ move on ไปได้แบบจริงๆจังๆนะคะ พยายามเอาเรื่องงานเอาเรื่องเงินเนี่ยเข้ามาเป็นจุดที่ช่วยทำให้คุณสองคนเนี่ยลืมเรื่องราวระหว่างซึ่งกันและกันไป แต่ก็ไม่สามารถที่จะ move on ได้เต็ม 100% นะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ยเรารู้สึกว่ายังไม่มีการตัดกันขาดนะคะ ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตกันอย่างเงี้ยตลอดเลยอะแล้วคงจะได้กลับมาเจอกันเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ดูจากไพ่แล้วนะ เขาเองรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถเอาเขาอยู่หมัด สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยสนใจแค่ตัวของคุณเองได้ คนคนนี้เนี่ยเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ โดยเฉพาะ กับตัว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง โดยเฉพาะพฤษภ พฤษภเนี่ยค่อนข้างมาแรงเลยนะคะ แล้วก็มีสิงห์ก็ได้นะ แล้วก็ เป็นมีนนะคะ เนี่ยค่อนข้างเด่นเลย คนคนนี้ บางคนเรารู้สึกว่าเขาเองอาจจะมีหน้าที่การงานที่ เหมือนสูงกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นอยู่ในตำแหน่งของการที่เขาเคยเป็น mentor ของคุณนะคะ เป็นเหมือนพี่เลี้ยงของคุณอะอย่างเงี้ยก็ได้นะ มันก็เลยทำให้ มันมีเส้นอะไรบางอย่างที่มันคั่นกลางระหว่างคุณสองคน เขาเองก็ไม่กล้าข้ามขึ้นมา คุณเองก็ไม่กล้าข้ามไปหาเขา มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะ มันกลายเป็นว่า ต่อให้อยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์แค่ไหนอะแต่มันก็มีไอ้เส้นเส้นเนี้ย ที่มันแบ่งระหว่างคุณสองคนไว้อย่างชัดเจนมากๆเลย นะคะ เราคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังมีความไม่แน่ชัด ยังไม่มีความชัดเจนมากพอ ยังมีความเป็น The Moon นะคะ แสงสว่างเนี่ยยังไม่สามารถที่จะส่องมาได้ไกลนะ แต่ว่าอีกไม่นานคิดว่าคุณเองก็น่าจะได้คำตอบหรือว่าได้ผลสรุปที่ชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้มันเหมือนทุกอย่างอ่ะ คุณเองอาจจะมีการฝันถึงเขาหรือว่าฝันถึงเรื่องราวที่ถ้าสมมติเราได้อยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงนะคะ มีถึงเรื่องของการจินตนาการมองอะไรก็คิดถึงคนคนนี้นะคะ คิดถึงว่า เอ๊ะเขาน่าจะชอบอันนี้ หรือว่าคิดถึงเรื่องเก่าๆอ่ะ มีการคิดถึงเหมือนอยู่ในความฝันอย่างเงี้ยนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนในสิ่งที่คุณต้องการมากๆเลย และเป็นคนที่ คุณ อยากที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยนะ อยากที่จะ อยู่กับเขาอะอยากที่จะดูแล อยากที่จะ take care คนคนนี้ เพราะคุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ตั้งแต่เจอกันเลย คุณรู้สึกว่ามันแรงมากๆเลยอะกับคนคนนี้ sense ที่คุณมีให้กับเขาคนนี้มันมีความรุนแรงอะแล้วทำให้คุณไม่สามารถที่จะ ไปคบหากับใครได้ไกลเลยอะนะคะ คือมันเหมือนกับ ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกเขาคนนี้โดดเด่นมากนะคะทำให้คุณรู้สึกสนใจมากๆ แล้วมันเหมือน คุณเองอะ มีความผูกพันกับเขา มีความผูกพันแบบแปลกๆนะ ไม่สามารถบอกได้ว่าทำไม มันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถอธิบายได้นะคะ แต่ว่าอยากจะบอกคุณว่า มันเหมือนกับคุณสองคนน่ะ อาจจะเคย เหมือนเคยรู้จักกันมาในอดีตชาตินะคะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ดูสิ ดูจากไพ่ มันเป็น Wheel of Fortune ขึ้นมา แล้วก็เป็น The Hierophant นะคะ การเจอกันระหว่างคุณสองคนมันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะ เรารู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คุณสองคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันผูกพัน มันมีอะไรรู้สึกว่า มันเหมือน เคยเจอกันมาก่อน มันเหมือนรู้จักกันมานานมากๆแล้วอะ่ะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดใจไปจากคนคนนี้ได้นะคะ อยากจะบอกคุณนิดนึงนะคะ คนโสดว่าถ้าเขาจะเป็นคนที่ใช่ของคุณจริงๆนะ ยังไงก็แล้วแต่คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคตัวเนี้ยมาได้ แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับอ่ะมันคือตัว Pentacles ตรงนี้นะคะ มันคือเหรียญ มันคือความมั่นคงนะ มันคือการที่คุณสองคนเนี่ยจะ ถ้าสมมติมันใช่จริงๆนะ มันจะมีการ commit กันเกิดขึ้นนะคะ The Hierophant 3ถ้วยนะคะ จะมีการ commit กันเกิดขึ้น และเป็นการ commit โดยที่คุณเองเนี่ย จะเป็นครอบครัวเดียวกัน จะเป็นความสัมพันธ์แบบที่มันชัดเจนนะคะ ว่าเขาเลือกคุณนะ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงมากๆนะคะ เป็นระดับที่เป็น ยังไงดีล่ะ lifelong partner อะคืออยู่ด้วยกันไปแบบตลอดชีวิตอย่างเงี้ยไปอยู่ กันแบบนานๆเลยนะคะ แต่ ต้องใช้เวลานะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าสมมติจะบอกได้ว่าเขาคือคนที่ใช่จริงๆ คือมันต้องค่อนข้างใช้เวลา นะคะ ความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไม่สามารถที่จะเร่งได้ และไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า โอ๊ยเดี๋ยว มันก็คงจะแบบ ชัดเจนขึ้นภายในปีนี้ล่ะค่ะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ความสัมพันธ์กับคนคนนี้ยังต่ำเลยอะ5 ปีนะ 5-6 ปีเลยอะกว่ามันจะชัดเจนมากขึ้น คือมันเหมือนแบบ เป็นการเทสเป็นการทดสอบอะ ความอดทนของคุณสองคนนะคะ แล้วก็เป็นการทดสอบเหมือนกันนะว่าการห่างกันระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คุณยิ่งคิดถึงกัน หรือมันจะยิ่งทำให้คุณห่างจากกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ดูจากไพ่แล้วเรารู้สึกว่า มันมีสิทธิ์ที่คุณสองคนน่ะจะกลับมา commit กันนะคะ และเป็นการ commit ที่อย่างที่เราบอกเลย เป็นความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นมากขึ้น แล้วมีความเป็น lifelong partner เนาะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่เนี่ย เรารู้สึกว่าคุณเองได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรักค่อนข้างดี โดยเฉพาะบางคนตอนนี้นะคะ ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ หรือญาติผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพ และทำให้คุณรู้สึกกังวลใจ รู้สึกว่ามัน มีความไม่สบายใจอยู่อะ แล้วคนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นเหมือนที่พึ่งนะคะ สามารถทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องราวมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ เขาอยู่กับคุณในวันที่คุณทั้งมีความสุขแล้วก็มีความทุกข์นะ เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ ยิ่งอยู่ไปอ่ะมันยิ่งมีความผูกพันกันไปเรื่อยๆ แล้วมันมีความผูกพันที่มันแน่นแฟ้นขึ้นไปเรื่อยๆ มันมองเห็นความเป็นคู่ชีวิตที่จับมือกันผ่าน ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องร้ายอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับ ไม่มีค่าอะไรเลยนะ ถ้าสมมติมีคุณสองคนที่พากันเดินไปเรื่อยๆนะคะ ต่อให้คุณเองเนี่ยอาจจะมีความเสียใจในหลายเรื่องในชีวิต แต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่สามารถบอกได้ว่าเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าตัดสินใจถูกมากๆเลยนะคะ ในชีวิตของคุณเนาะ ตอนนี้มันเหมือนกับโฟกัสของครึ่งเดือนหลังอะค่อนข้างเน้นหนักไปด้านของการกังวลใจ การกังวลใจในเรื่อง ของสุขภาพในเรื่องของใครบางคนผู้ใหญ่อะนะคะทำให้คุณเองรู้สึกว่ามันเหมือนมีความเครียดมีความรู้สึกกังวลตลอดเวลา เป็นความเครียดโดยที่ ถามว่าข้างหน้า ภายนอกของคุณเนี่ย คุณยังมีการยิ้มยังมีการหัวเราะสนุกสนาน แต่มันเป็นเรื่องของจิตใจข้างในของคุณมากกว่าที่คุณพยายามที่จะซ่อนมันเอาไว้ไม่ให้ใครเห็น แต่คนรักของคุณนะเขาสามารถเซนส์ได้ เขาสามารถที่จะมองเห็นจุดที่ใครหลาย ๆ คนมองไม่เห็นได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ นี่คือสิ่งที่เราเห็น เรารู้สึกว่าคนรักของคุณค่อนข้างที่จะเป็นคน supportive นะคะ เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่อะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นผู้ให้อ่ะนะเขาเป็นเหมือนเพื่อนสนิทนะคะ ถ้าสมมติว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ พร้อมที่จะอยู่ข้างๆคุณ บางคนอาจจะมีในเรื่องของเรื่องการเงินที่เขามีการ offer ให้กับคุณ มีการช่วยเหลือคุณแบบเต็มที่นะคะทำให้คุณเองเนี่ยไม่ต้องมีความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมีความทุกข์ร้อนในเรื่องของการเงินการใช้ชีวิตเลย นะ คิดว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ คุณสองคนจะได้เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ บางคนเนี่ยตอนนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของถ้าสมมติว่าคบกันแบบเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีการที่ commit กันไปอีกขั้นหนึ่งนะตอนนี้นะคะ เป็นการ commit กันแบบที่ทุกคนรับรู้นะ เป็นการ commit บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีการเฉลิมฉลองนะ เป็นการปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่งงานได้หมดเลยตอนนี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีเป็น Ace of Pentacles ขึ้นมาบอกเราบอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะมีการ commit ไปอีกขั้นหนึ่งที่มันแข็งแรงที่มัน stable มากกว่าเดิมนะคะ มีความ แข็งแกร่งอะมีความ strong มากขึ้น มี foundation ที่ดีนะคะ ทุกๆอย่างดูดีมากๆเลยเดือนนี้ ขออย่างเดียวคือ มีเรื่องอะไรอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ คนรักของคุณอ่ะเขาสามารถที่จะเซนส์ได้ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้คุณมากที่สุดก็จริง แต่บางทีมันค่อนข้างที่จะ ทำให้คุณไม่มีความสุขอะแล้วพอความที่คุณไม่มีความสุขแล้วอะมันอาจจะมีผลกับในเรื่องของสุขภาพของคุณได้นะคะ เนี่ยดูสิ เราเห็นคนคนหนึ่งที่มีความกังวลนะคะ มีความเสียใจ มีความพารานอยมากๆเลยกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ระแวงนะคะว่าสถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะบางคนอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่ตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะ เหมือนต้อง admit อยู่ในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะเลยอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณน่ะยิ่งรู้สึกว่าสถานการณ์มันยัง ไม่นิ่งพอที่จะทำให้คุณ ไว้วางใจได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นการเครียดเรื่องอื่นๆก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็น ในเรื่องของแบบการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่อะแต่ว่าอันนี้ไพ่ค่อนข้างไปในทางนั้นนะคะ แต่ว่าสามารถเป็นเรื่องอื่นได้เหมือนกันนะ ไม่ได้เป็น strict อยู่แค่เรื่องเดียวนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะ ว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเราเพิ่มเติมหรือเปล่า สำหรับคนโสดนะคะ คนโสด attraction นี่ไง มันมีความ แรงมากๆเลยนะคะ ของแรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขาคนนี้นะ เขาเองก็รู้สึกว่า คุณเนี่ยเป็นอะไรที่เขาไม่สามารถละสายตาไปได้ อยากที่จะเข้าหาคุณมาโดยตลอด อยากที่จะอยู่ใกล้ๆคุณมาโดยตลอด แต่มันมีในเรื่องของ finances and career นะคะ มีในเรื่องของการเงินและอาชีพการงานนะคะ commitment อะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือเข้ามาคั่นกลางระหว่างคุณสองคนมาโดยตลอดเลยอะ่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนถึงแม้ว่า จะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันสูงมากๆ มันก็ยังต้องรอไปก่อนนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่า stay optimistic about your love life นะคะ คือขอให้คุณคิดบวกนะคะ คิดในแง่ดีเอาไว้ ถ้าคนมันจะใช่นะคะ ยังไงมันก็ต้องกลับมาหากันอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ ต่อให้อยู่ใกล้กันแค่ไหนวันหนึ่งก็ต้องไปจากกันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ไพ่ใบแรก passion นะคะ คนรักของคุณนะคะ มีการดูแลคุณ มีการเอาใจใส่คุณด้วยความรัก ด้วย passion ที่เขามีต่อคุณนะคะ คุณมีความรู้สึกที่ว่ามันมีความอบอุ่น มันมีความ เป็นเหมือนทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรัก เป็นทุกๆอย่างให้กับคุณแล้วอะเป็นเหมือนคนในครอบครัวก็ได้ บางคนอาจจะรู้สึกว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะ บางคนอาจจะแทนตัวคนรักของคุณว่าแบบป๊า บางคนอาจจะแทนตัวคนรักของคุณว่าม้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับคุณสองคนอะมันมีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เป็นแค่คนรักกัน บางคนเนี่ยมันเหมือนคนรักของคุณอาจจะมีอายุมากกว่าคุณ แล้วมีการดูแลเอาใจใส่คุณทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นเหมือนพ่อคุณเลย เขาเป็นเหมือนแม่คุณทำให้คุณมีความรู้สึกอบอุ่นใจเวลาอยู่ใกล้ด้วยอะเหมือนอย่างนั้นนะคะ มันเป็น passion ในการที่แบบ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอบอุ่น มันมีใครสักคนที่ดูแลคุณนะคะ คอย support คุณเวลาที่คุณล้มหรือว่าคอยรักคุณในเวลาที่คุณเองอาจจะลืมใส่ใจตัวเองไปอย่างเงี้ยก็ได้นะ Worth waiting for นะคะ คนรักคนนี้นะคะ เป็นทุกสิ่งที่คุณรอคอยนะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยผิดหวังมาในอดีตนะคะ ความรักหลาย ๆ ครั้งที่มันอาจจะเคยล้มเหลวมานะคะ จนคุณมาเจอคนรักคนปัจจุบัน คนรักของคุณคนนี้ แล้วมันเหมือนตอบโจทย์คุณได้หมดเลยว่าทำไมทุกครั้งที่ผ่านมามันไม่เคยสำเร็จเลยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะคุณเองต้องมาเจอกับคนคนนี้ แล้วคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มันคุ้มค่ากับการรอคอย คุ้มค่ากับการผิดหวังมาก ๆ เลยนะคะ And this could be the one นะคะ คนคนนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นคนที่อยู่กับคุณนะคะ เป็น lifelong partner เนาะ ก็คือเป็นคู่ชีวิตกันไปยาวๆนะคะ เรามองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะ มันเดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะ มันเดินหน้าไป ถามว่ามันหวือหวาไหม มันอาจจะไม่ได้มีความหวือหวา มันไม่ได้มีความรู้สึกที่ว่าโห น่าตื่นเต้นในทุกๆวันหรอก แต่ว่าสิ่งที่มันมีอ่ะ มันมีความมั่นคงที่มากขึ้นในทุกๆวัน แล้วมันมีความเชื่อใจ มันมีความใส่ใจนะคะ มันไม่ได้แค่ว่าคุณได้คนรักอย่างเดียว แต่สิ่งที่คุณได้มาด้วยอ่ะ มันคือครอบครัว เป็นครอบครัวที่แท้จริง เป็นคนที่รักคุณจากใจจริง ไม่ว่าในวันที่คุณประสบความสำเร็จนะคะ 6 ไม้เท้า หรือในวันที่คุณล้มเหลว แล้วก็เป็นวันที่คุณเสียใจ 5 ถ้วย เขาคนนี้จะคอยอยู่กับคุณนะคะ คอยเชียร์คุณอัพนะคะ แล้วก็ คอย ขจัดปัญหาให้คุณนะคะ วันไหนถ้าสมมติว่า คุณรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้เลย ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน คนคนนี้ก็จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณนะคะ คอยบอกคุณว่า เอ๊ะ ตรงไหนควรที่จะทำยังไง อะไรควรที่จะทำยังไงนะ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ คนที่คุณรักที่สุดและเขารักคุณที่สุดเหมือนกันนะ เป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลยนะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ความรักของคุณเรารู้สึกว่ามันมีแต่ที่จะแบบแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันนะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับ bi weekly ครึ่งเดือนหลังเนาะ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันเต็ม 100% นะคะ อย่างมากสุดก็ 70-80% อย่าเชื่อมาก อย่า เอาความสุขของคุณเนี่ย มา แฮงไว้กับการพยากรณ์แค่1คลิปอย่างเงี้ยนะ ยังไงก็แล้วแต่ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe channel bobbi's Tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ